การลดน้ำหนักเนี่ยช่วยเรื่องความดันโลหิตสูงได้ดีมากๆอีกหนึ่งวิธีนะครับเรามาดูกันนะครับว่าว่าทำไมเวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยความดันถึงลดลงด้วยมาจากว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยนะครับผมทำให้น้ำหนักโดยรวมรวมถึงสารน้ำในร่างกายของเรานะครับมีปริมาณที่ลดลงด้วยทำให้เกิดแรงดันในหลอดเลือดเนี่ยที่ลดลงตามไปด้วยครับจากการเก็บข้อมูลรวมนะครับเราจะพบเลยว่าทุกๆหนึ่งกิโลที่เราลดน้ำหนักลงได้จะมีแนวโน้มลดค่าความดันตัวบนนะครับหนึ่งหน่วยมิลลิเมตรประหลอดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักลงห้ากิโลแนวโน้มของความดันตัวบนจะลดลงห้าหน่วยมิลลิเมตรประหลอดครับซึ่งวิธีการนี้นะครับรวมไปถึงวิธีการที่เราปรับเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับนะเวลาที่เราทานอาหารที่ดีมากขึ้นนะครับนะทานผักผลไม้มากขึ้นลดการทานเกลือลงปรุงให้น้อยลงนะครับมีโอกาสลดความดันในหลอดเลือดนะครับที่สูงมากกว่าสิบเอ็ดมิลลิเมตรประหลอดเลยทีเดียวเราเห็นแล้วนะครับนะว่าการที่เราลดน้ำหนักครั้งหนึ่งเนี่ยโหช่วยลดความดันได้เยอะมากๆครับเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักเนี่ยจึงเป็นวิธีการช่วยลดความดันได้ดีที่สุดอีกหนึ่งวิธีนะครับ